<laughs> ขบวนพิเศษนำเที่ยว 912 สวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพหัวลำโพงครับ กำลังเข้าจอดสถานีราชบุรีนะ
วิ่งแล้วครับตรงนี้นะครับ อยากรู้เนี่ยเขาตอกเสาเข็มก็ตีไปทำชานชาลานะครับ เนี่ยเขารื้อหมดแล้วครับ
นี่ก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
เดี๋ยวรื้อหมด
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวครับ
เขาตอกเข็มคานจะทำชานชาลาเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถจากพิเศษเฉพาะนำเที่ยวขบวนที่ 912 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
170,000
โอ้
เยอะไหม
เยอะครับ
นี่ลูกใคร
อ๋อผมยูทูบเบอร์
นี่ลูกใคร เหรอ เวลา
เอาวันนี้ครับป๋า
สวัสดีสวัสดี
ตอนนี้เหลืออีกนาทีเดียว
เนี่ย
อ๋อ มันอยู่สถานีอะไร
อยู่ศรีสะเกษ
โอ้โหอยู่ไกลเลย เวลามาถึงต้องนั่งขบวนเลยต้องนั่งแพง
นั่ง7อะไรสักอย่างนะ72
ๆ72อุบลน่ะเหรอ
อุบลอ่ะ
อ๋อรถอุบลแล้วก็ต้องมาที่นี่อีก255แน่เลย255ไม่21
บางทีก็มา261บางทีก็มา169
เวลาออกยังเนี่ย ยังไม่ออกอีกเหรอ
ออกเท่าไหร่เราไม่รู้
6 โมง 10ปะ10หรือ9
9
9
โอ้เราออก
นะ
YouTube ครับ
โอ้โหแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวจอดสถานีนครปฐมแล้วก็ศาลายานะครับ เดี๋ยวผ่านบ้านกล้วยเย็นเสมียนโพธารามคอนโคนครชุมแล้วก็สถานีบ้านโป่งนะครับ